ครับวันนี้นะครับวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะครับแมทแสนนะครับ นี่บรรยากาศก่อนการแข่งขันนะครับนี่ครับลุงดำนะครับทีมงานลุงดำครับลุงจ่าดำฝังนะครับแหมครับ
หมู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 
<laughs> ไหนหมูโอ้ <laughs> เปิ้นออกจะสวยหาว่าหมูหมู ครับมาทางนี้ดีกว่านะครับ นี่เดินมาทางซุ้มกรรมการนะครับ นนไก่ครับไก่แอคคูเลตนะครับเปลี่ยนฉายาเป็นไก่แอคคูเลตแล้วนะครับ เอามาทางซ้ายก่อนดีกว่าทุกทีจะไปทางขวานะครับ นี่เรามาเก็บภาพก่อนการแข่งขันนะครับก่อนการแข่งขันสิบห้านาทีครับ เห็นไหมเนี่ย <laughs> ของกอล์ฟครับ ครับเดินตามมาด้วยครับพี่สมบูรณ์ครับ เพราะถ้าโพกหน้าแล้วมองกันไม่ค่อยเห็นนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปิดดูเปิดดู
น่า เปิดนะครับครับผมครับมาก่อครับ ทีมงานแก้งง่อมครับมาอยู่คนเดียว จองก็หลายคนนะครับตอนนี้มาอยู่คนเดียวนะครับของก่อ
จะได้แบ่งกึ่งอย่า จะได้แบ่งกึ่งอ่ะหรอ
นี่ครับพี่พรครับพี่เล็กครับ
อ้าว
ลุง
แจกแล้วเฮ้ยต้องกิน
<laughs> อะไรอ่ะลุงหมาน
ทำมาแจก
อันอย่าง
อ๋อใครหัวกินเถอะพอแล้วเป็นยังไงครับ
อ๋อ เนาะ
วันที่สอง
<laughs>
พอที่มันมาเคยกินต้อง
ไม่บัตรน่ะ
เอาวันที่สองครับผมครับพี่เล็กครับ
กิน
สวัสดีครับ
ครับผมครับนี่ของห้องเป็นอย่าง
รอไหมครับโอ้เห็นแล้วครับ
เดี๋ยวเมียจะหู้เนี่ย บรรยากาศนี่โอ้
<laughs> ครับ
วันนี้มันหยุด
บอกเมียบรรยากาศนี่
ต้องหันมามองกันหน่อยนะครับไม่ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวไปลง YouTube แล้วมองกันไม่เห็นนะครับ ขอบคุณครับ
เอาเมียเปิดดูเสร็จ
มาตอนนี้มาที่แพหนึ่งนะครับ ตอนนี้ทีมงานของพี่ลง แอล เอ นะครับ Sport Fishing นะครับบ้านมอน จากที่นี่จะเป็นประจำนะครับ จะเป็นหมายประจำนะครับ ครับสวัสดีครับ พี่ต้อยครับ นี่ครับ ตอนนี้ของทางทีมไหนกันครับพี่ครับ
ทีมทีมไหนนั่นแหละไหนไหนลำปางนั่นแหละ
ทีมไหนทีมพี่ไหนแล้วพี่ไหนอยู่ไหนอะ พี่ไหนเอาไปข้างนอก ทีมพี่ไหนลำปางกันนะครับ กำลังถามพอดีแล้วทีมไหนก็พอดีของพี่ไหนพอดีครับ <laughs> สวัสดีครับโอ้โหนี่ครับมือไม้อ่อนครับโอ้โหโอเล่ <laughs> ครับแล้วก็ตามมาแล้วครับ
ต้องมาถ่ายปีเนอะวันนั้น
ขาประจำครับขาประจำ
เช็คเช็คดูหรือยังว่า ดีก็
ดีแน่นอนครับ
ไม่ใช่หายยังวันนั้นเม็ดแล้วล่ะ
โอ้โหเสียดาย
วันนั้นของปีมีเลยตั้งเธอเพอ่ะ
เออ
เสียดายมากเลย
มีน้อยเดียว
นั่นน่ะสิ
หนึ่งแสน
ไหนครับ
หนึ่งแสน
หนึ่งแสน ขอให้ตุ๋ยหนึ่งแสนก่อนไหมก่อน
จ้า
ไอ้ตุ๋ยถึงเก้าแสนแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับน้องปอนครับ
ครับ
สวัสดีครับนี่ทีมงานหรือเปล่า
ทีมงานพี่ตีครับ
ครับนี่ของโอครับ
ตีเบียร์สิงห์ครับวันนี้ครับแช่รอเรียบร้อยครับ
นี่ครับ ตีหนึ่งหนึ่งหนึ่งนี่ครับแซนด์วิชปังปวดนี่ครับเดี๋ยวติดต่อได้เลยนะครับนี่ครับลงยู
มาทัศางครับมามีแล้วครับ เลิกครับ
เลิกทำแล้วเหรอครับเออ
เอเอสอย่างเดียวครับช่วงนี้ครับ
ครับผม
นึกว่ามีไม่ขาย
ครับสวัสดีครับพี่เก่งครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่เยาวชนครับนี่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  นี่ครับ น้องซีเกมครับ ได้รางวัลมาเยอะแล้วนะครับซีเกม นี่เข้าแพ้สองครับ เนี่ยทานข้าวครับ ให้บุญครับ ลุงทำนะครับ
ถ่ายแล้ว
ทานอะไรครับวันนี้
ออกมาห้องก่อน
กะเพราไข่ดาวครับ กะเพราไข่ดาวนะครับ
ถ่ายแล้วออกมาห้องก่อน
YouTube YouTube ดู YouTube ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ย อันนี้แชมป์แมตช์ห้าหมื่นครับ <laughs> แชมป์แมตช์ห้าหมื่นครับ ดับสัญญาเออดับดับสัญญานะครับ
แชมป์อีกแล้วครับ
ครับวันนี้จะแชมป์ไหมครับสวัสดีครับอันนี้เจ้าของบึงปลายฟาร์มแอนด์รีสอร์ทครับไปได้เลยครับที่ปลายนะครับ สวยงามนะครับ ไปไหนกันหมดแล้วครับทีมนะครับโอ้โห หนีกันหมดรวมเพื่อน รวมเพื่อนแม่สาย หนีกันหมดแล้ว นี่ คนตกหนีหมดครับมีคนอยู่อ่านเบอร์หน้าหนีอีกครับ ทานอะไรกันครับดูกัน โอ้โหเยอะแยะนะครับอาหารเมืองครับ นี่ครับผมทางโน้นใครเอ่ยนะทางโน้นทางโน้นจะเป็นปาเกตกันนะครับ อันนี้ไม่ได้มาแข่งนะครับแต่ว่ามา ตกกันเล่นๆนะครับเซียนปาเกตกันนะครับชมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใน YouTube นะครับ
มาใหม่มาใหม่
<laughs> ครับ
มีกระติกเหรอ กระติกอยู่หันเหรอ
ครับเดี๋ยวเดินไปท้ายบ่ออีกทีนะครับ
มวนท้องไงไม่รู้
อันนี้คลิปที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปท้ายบ่อแล้วนะครับ
ที่ชอบที่ชอบ เดี๋ยวยูเทิร์นมันปิดแล้วนี่
นี่
ปิดที่ยูเทิร์นเลยเป็นน้อยมาก
อันนี้ฝั่งซ้ายของทางซุ้มกรรมการนะครับหันหน้าเข้ามานะครับ นี่เดินมาท้ายบ่อแล้วครับ ทีมงานของปาโรดยังไม่มานะครับ ปาโรดเขาส่วนมากจะ อยู่ทีมอยู่ทางนี้กันนะ มีพิศักดิ์ครับ นี่หมอพิศักดิ์นั่งนู่นเลยครับ มุมคนแรกเลยครับนู่นครับ
ละบ่อเนี่ยมันจะอยู่เลยวงสะพรมาอยู่
สวัสดีครับลุงเทียน
สวัสดีครับ
ลุงเทียนนั่งตรงนี้นะครับ อยู่ท้าย
เลยจาก
ไม่ไปทางหน้านะครับ
มาประมาณ
ครับผม ครับขอบคุณครับหมดคลิปที่หนึ่งครับ